สบายใจได้
เป็นใคร
ไม่ใช่ตำรวจหรอก ไอ้นี่อยู่กรมปศุสัตว์ อะไร
โอ้
คืออะไร
ไปไหนเนี่ย
อันนี้ตำรวจอะไรอะคืออะไรไอ้จิ้งจกตุ๊กแกอะ
ฉันสารวัตรคัง
อุ้ย
ชื่อฉันอาคัง
แล้วนู่นอ่ะ
อสัง ถ้าจะ
ตำรวจตำรวจคู่หูแห่งฮ่องกงนี้
ถูกต้อง
อาสังขังถูกต้อง
อย่าเรียกอสังก่อน
ให้เรียก
ต้องเรียกอาคังก่อน อาคังกับอสังถ้าพูดอสังก่อนมันจะเหมือนเชื้อราในร่มผ้า
เพื่ออะไรมึงถึงเพื่ออะไร เออ กฎหมายเขาออกก็ห้ามยิงปืนขึ้นฟ้าเดี๋ยวลูกปืนมันจะร่วงใส่คน
อ่า
ใส่ผู้บริสุทธิ์
ฉันยิงไปนอกทุ่ง
ถ้าเกิดไปโดนควายอ่ะ
ไม่แค่เฉียว
ไม่เฉียวหรอกมันตายหลายตัวแล้ว คิดดิถ้าเกิดลูกมึงนอนอยู่แล้วลูกปืนใครร่วงใส่หัวลูกมึงอ่ะ
จะไปนอนทำไมกลางทุ่งนา
ก็ไม่แน่ละอาจไปเที่ยวไง
ไปเที่ยวทำไมตระกูลกูทำจิวเวลรี่ทำทอง
โอ้ย
โอ้เจ้าลี่ทองกูเห็นขวดเต็มหลังบ้านหมดอะ
เขาไม่เรียกเขาไม่ได้เรียกขวด
เรื่องอะไรอะ
คริสตัล
แก้แก้คริสตัล นี่เอางี้ดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวฉันจะพาลูกมันไปข้างหลัง
ได้
แกหลอกล่อนไว้
อ่ะ
เฮ้ยลองไหม
พ่อระวังนะพ่อ
วางปืนดีมาก เฮ้ย
เฮ้ยแกตลกว่ะฉันขอดูด้วย
เบี่ยงเบนความสนใจมัน
ให้สายตามามองแกปั๊บ ฉันไปเลยนะ
ถูกต้อง
เออเอาอีกเอาอีกเอาไหม ไปยัง
มึงก็ไปสิ จะมาดูทำไมเอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
แกบอกฉันได้ว่าให้ไปฉันจะได้ไป
เออ
พอมันมองฉันครับแกก็ไปเลย
โอเค
มันดีอ่ะ
รู้ป่ะ
เอา
ไปยัง ไปยัง
เกิดมาเคยเห็นใครเดินอย่างนี้ไหม ใช่ไหม มนุษย์ทั่วไปเดินอย่างนี้ แต่ฉันเดินอย่างนี้ เอาว่า มึงไม่ต้องไปหรอก เหนื่อยแล้วเนี่ย
ทีเดียวจะไปแล้ว
ทีเดียวทีเดียว
ไป
ไปเลย ไปเลย
ไปเร็ว ไป
เฮ้ยมันหนีไปแล้วตามไป
แล้วของที่ฉันให้เอามานะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยพี่ฉี
แกนี่มันสุดยอดจริงอะไร ไม่เหมือน เออถามจริงเหอะ เขาผิดอะไรเหรอ มองไม่เกรงใจมังกรกูเลยอ่ะ นี่แหละคือของเถื่อนโรงลาบยโสธรทุกอย่างอยู่ครบหมด <laughs> งานนี้เรารวยกันแน่นอน
แน่นอนพี่
เออแกว่าไงมั่งงานนี้ เอาโทรศัพท์มาดิ ฮัลโหล หัวเราะทำไมวะ
มึงดูหนังตลกอยู่เว้ย
ของที่ได้มันครบแล้วอย่าตุกติก
ถ้าเองไม่ตุกติกเจอกันที่เก่า
เจอกันตั้งนาน
ไม่เจอนานเลย โอ้ นิสัยเองไม่พัฒนาลามปามตลอดเลย นะ
เผื่อได้ด้วย
ปากว่ามือถึงนะ
เผื่อได้
เออหรือว่าเคลียร์กับเมียไม่ลงตัว
โอ้โหทำไมมันยุ่งอย่างนี้เนี่ยฮะ
ช่วงนี้อากาศร้อน
แกลองเปิดของให้เขาดูสิ ว่าของเราครบหรือเปล่า ไอ้นี่ไม่ค่อยพูด
อืม
พูดกับใครก็ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาลุกหนี
ปากเหม็น
มองมองแบบ ดูของก่อน
เฮ้ย เอ็งชิมหน่อยดิ
ปลาร้า
ข้าวก่อนมันส่งไปมันไม่ค่อยเค็มนะเฮ้ย
อ่า
เองเสียแซงหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันของแท้นะครับ
ของแท้เฮ้ยลูกน้อยเองชิมดิ มันไม่มีปฏิกิริยาว่ามันเค็มว่ามันหอมมันหวานเลย
ก็ไอ้นี่มันมีชีวิตชีวาที่ไหนครับ อืมลองดู ฉันบอกของแท้ก็ของแท้ อ้าวนี่อ้าวโทษที อ๋ออยู่ตรงนี้ ของแท้ จริงๆอ่ะใจอยากเล่นไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้กวนนิ่งๆเล่นไม่ได้อันนี้เล่นได้ก็เลยเล่นกับมัน
มันของแท้จริงหรือเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไร ไม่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 พวกเดียวกันพวกกัน
หยอกหยอกเล่นนะหยอกเล่น
พวกกัน
เห็นยืนเปล่าๆกลัวเหงาไงเออเปล่า
เฮ้ยอะไรอวอด เฮ้ยเอางี้ดีกว่าอย่าตุกติกส่งเงินมาแล้วก็เอาของไปก็จบแล้ว
ก็แค่นั้นแหละ
เอาของไป เฮ้ย อ่ะเรียบร้อยแล้ว แล้วเด็กที่ให้ไปจับตัวน่ะฉันจับเรียบร้อยแล้วนะ
จะบอกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยค่าของอีกครึ่งหนึ่งน่ะ
อ้าว
ค่าของลูกนายตำรวจฉันขอรับตัววันนี้เลยแล้วกัน
อ้าว เอาวันนี้เลยเหรอ ไม่ต้องโทรแล้ว
เอ็งนี่ไม่ต้องบอกเลยนะพ่อกับลูกหน้าตาเหมือนเหมือนกัน
ผมจับไอ้ลูกสารวัตรมาให้นายแล้วนาย
คุยกับฉันป่ะเนี่ย
ใช่
ไอ้เท่งโอ้โหไอ้เท่ง
โอ้ โอ้กิน
มึงนี่ช่วงจริงไอ้เท่ง
เล่นได้แล้ว โอ้เหม็นกะปิ
มึงช่วงจริงไอ้ มึงก็รู้ว่ามันเหม็นไอ้เท่ง
อ่ะ
เมื่อกี้ผมไปยืนดูแล้ว เป็นกะปิเถื่อนใช่ไหมนาย
เออ
กะปิเถื่อนนะว่าแต่ผมจับลูกไอ้สารวัตรมาให้นายแล้ว
ก็เรียบร้อยแล้วไงงานนี้ก็สำเร็จแล้วเดี๋ยวแกก็รับตังค์แล้ว
ผมบอกนายนะ ว่างานเนี้ยผมขอทำให้นายเป็นงานสุดท้าย ผมวิงวอนนายแล้ว นาย
ฮะ
เหม็นจริงๆ
เหม็นมากด้วย
ถึงนี่เลยอ่ะ
อืมใช่
กลิ่นหึ่มเลยเนี่ย
อืมโอ้ยมึงเหม็นแค่มือ ถ้าอยู่ใกล้หันไปก็เจอเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย มึงยืนเฉยนี่กำลังจะไปคุยกันเรื่องลูกสาว
เออ
โอ้ย
ยังไง
มองตรง ใครอยากตบตบเลยตอนเนี้ย
ปากดีนะ
นาย ผมขอร้องนาย นายทำเรา เขาเป็นผู้หญิงนาย แค่จับตัวมามันก็พอแล้ว จะทำร้ายทำไม
ไอ้ชื่นอย่างนี้ ปากคอมันร้อนแรงเลย
นายขอร้องนาย ขอร้องนายอะ นายฆ่าผมดีกว่า
เออ
ไปขวางนายทำไมเนี่ย
กูฆ่ามึงแน่
โอ้ย โอ้ยเหม็นยันรูจมูกอ่ะ
ใครใครจัดการชีวิตให้ โอ้โหมันเหม็นแท่ง โอ้ย
บอกตรงตอนนี้ระแวงมาก มันเอาเก็บแล้วอ่ะ
เอาล้างมือแล้วเหรอ
ล้างแล้วเหม็น
ล้างเลยโอ้ย
ก่อนที่จะฆ่านางนี่ใครอยากจะข่มขืนมันบ้าง เฮ้ยเอาแบบเลี้ยงคิวอ้าว อ้าวแผลแผล
นายอะ ขอร้องนายอ่ะ ขอร้องจริงๆนาย
ฉันก็อยากขอร้องแกเหมือนกันว่ะ
นายจะขอเรื่องอะไรอ่ะ
มึงยังถามอีกเหรอ
โอ้
เฮ้ยมันยังเหม็นตรงไหนอยู่
เออ
ไอ้ใช่กูถามจริงๆนะสองสามคำนะถามออกอากาศด้วย
อ่า
สงสารกูไหม ใช่ใช่สงสารเขาป่ะ
เออ อะไรฮะให้ส่งให้นี่แหมทำไม่เอา
มึงส่งหาด้วยเหม็นด้วย
เหม็นจริงไหมเนี่ย
ล็อกตัวมันนะ
อ้าวอ้าวอย่าทำเลยหนูเลยนะ
แกยังปกไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ ผมทำเธอดีกว่า
ฝากไว้เลยนะ
ฝากด้วย
พี่พี่จะฆ่าฉันเหรอ
อย่ามองความตายหันหลังให้ฉัน
อ้าว อ้าว เฮ้ย พี่ไม่ได้ยิงฉันนี่
ฉันยิงไม่ได้หรอกเธอคือดวงใจฉัน ว่าแต่ว่า ถ้าอยู่ที่นี่อ่ะมันอันตรายนะ
แสดงว่าฉันต้องออกจากที่นี่ใช่ไหม
ใช่เธอ
ก่อนไปอ่ะ ฉันให้ภาชนะกับพี่นะ ถ้าเกิดว่าพี่เกิดอะไรขึ้นหรือคิดถึงฉัน ให้มองที่ภาชนะนี้
ออกจากฮ่องกง กลับสู่ธรรมชาติซะ โลกมนุษย์ ไม่เหมาะกับเธอหรอก ขุดรูอยู่หรืออะไรก็ได้
พี่สัญญาพี่อย่าลืมฉันนะ
จ้ะ
当叹息，已深得可以埋葬白昼。
เองนัดฉันมาทำไมอ้าว
เองนัดฉันมาทำไม
แล้วแกมาได้ไงวะเนี่ย
ลูกน้องเองแหละโทรหาฉัน
เฮ้ย แสดงว่าตอนนี้เราโดนสะกดรอยตามเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ คิดว่ากูไปเที่ยวกอกปอกุ้งเผาหรือไงเนี่ย บ้า
โอ้ก็หลังเยาเลย
ไอ้นานติ๊กไอ้ไอ้รั่ว
ครอบครัวเนาะฉันจะบอกอะไรแกให้ว่าตอนนี้ลูกสาวของแกอยู่ในมือของฉันแล้ว
ฉันไม่เชื่อหรอกเว้ย มอบตัวซะ
ฉันไม่มอบตัว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีทางทำไม่มีทางทำอะไรฉันได้ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้มึงก็ทีละเม็ดเดียวมั่ม อ้า ทีนี้เหลือของฉันบ้าง
อะไร เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยของกลางอยู่นี่เอง
มันเจอ มันเจอของแล้วเว้ย
นี่ครับของกลางครับ
เฮ้ยแต่